นี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่พวกเราชาวไทยทุกคนนะคะจะได้มาช่วยกาชาดตามสโลแกนที่ว่ากาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดเพราะว่ารายได้
ครับ ครับตอนนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านอนุญาตทำพิธีปล่อยตลับนาวากาชาดประจำร้านนาวากาชาดของจังหวัดนราธิวาสประจำปีนี้นะครับตอนนี้เรานี่ ขั้นแรกเรากวน นะครับกวนตลับทั่วไปก่อนตอนนี้ มีกลองยาวเลย โปรโมชั่นแรกห้าใบแถมหนึ่งใบท่านใดจะเป็นใบแถมครับขออาสาครับที่ซื้อไปเมื่อกี้ใครจะให้เป็นใบแถมห้าใบแถมหนึ่งใบพี่น้องชาวบ้านครับซื้อไปเลยครับห้า
เหมือนฮอ
ทำไมเสียงมันออก
มาดับเครื่องดับเครื่อง
ดับเครื่องดับเครื่องครับคันนี้คืนนี้ออกครับ
คำว่านราธิวาสหมายถึงที่อยู่ของคนดี กับได้ทรงพระราชทานพระแสงราชศาสตราประจำเมืองแก่เมืองนราธิวาส
วิมลพงษ์อักษร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยคณะกรรมการการจัดงาน พี่น้องประชาชนขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบ ปี สภากาชาดไทย ภายใต้หลักการรับเพื่อให้ใส่ใจทุกสุขประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้ให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส
เป็นประธานในพิธีเปิดงานกาชาดและงานประจำปี จังหวัดนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดเดี๋ยวนี้ ขอเสียงปรบ โดยพ่อเมืองมะนารอและแม่เมืองมะนารอนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องถือว่ายิ่งใหญ่อลังการตระการตา และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ น้องๆกรือโต๊ะบานอจะลงไปข้างล่าง และท่านผู้ว่าจะร่วมบันทึกภาพด้วย